สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเนื่องจากฝ้ายนะได้ชายชลมาจากญาตินะคะเขาขายให้ในราคาที่น่ารักมากเลยสามต้นนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนดินนะคะ ตอนแรกจะมาแคะเขี้ยวดูนะคะว่า แคะเขี้ยวบอนสีนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยนะคะ มันมีหลอดกำลังจะออกสองต้นนะคะ เราก็เลย คือถ้าหลอดออกอะนะท่านผู้ชมมันจะไม่เหมาะแก่การแคะเขี้ยวหรือทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะได้ต้นกลางนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาเปลี่ยนดินต้นกลางก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าหัวเขามีหัวหรือยังนะ แล้วก็ เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนได้หนึ่งต้น เดี๋ยวฝ้ายจะเปลี่ยนหนึ่งต้นนะคะ ให้เห็นสามต้นไปเลย โอเค อย่างนี้หน่อยค่ะ โอเค ฝ้ายจะเปลี่ยน เปลี่ยนดินต้นนี้นะคะ วิธีการก็เทออกมาจากกระถาง อึ๊บ นี่นะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะ ว่าเขามีหัวหรือยัง อันนี้ฝ้ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินนั่นแหละนะคะ จุดประสงค์หลักๆเนาะ อืม เริ่มมีหัวแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะเปลี่ยนดินแล้วก็ ว้าว เหมือนจะมีต้นหนึ่งแทงหน่อนะคะ วิธีการนะท่านผู้ชม เอาน้ำฉีดนะคะ จะได้ไม่โดนเขี้ยวหรือว่า กระทบกระเทือนกับ จะไม่โดนเขี้ยวเขาเนี่ย เขามีเขี้ยวแล้วค่ะ
งามดี
แสดงว่ากำลังจะออกหน่อนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ ใบแดงๆเลย อีกสองต้นกำลังจะออกหลอดนะท่านผู้ชม ฝ้ายก็จะไม่ทำอะไรกับเขานะ เพราะว่า ถ้ามันจะออกหลอดแล้วมันจะกระเทือนนะคะ อ๋อ ได้ต้นนี้ต้นนึง จริงๆต้นนี้ก็จะออกหลอดนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ถามว่าฝ้ายอะแคะเขี้ยวนะ ฝ้ายไม่ได้ คือถ้าหัว หัวเท่าไหนก็นับจำนวนเขี้ยวเนาะ เพราะว่าฝ้ายจะแคะเขี้ยวเอา คือแคะเขี้ยวนี่มันจะได้หน้าตาเหมือนแม่ แล้วก็ อารมณ์ก็จะแบบว่า จะป้ายดีอะนะคะ อ่ะ นี่นะคะ หัวแบบนี้นะ แต่ว่าที่ฝ้ายนับเนี่ย ฝ้ายจะแคะเขี้ยวนะ ไม่ได้ใช้หัว คือไม่ได้นับเป็นชิ้นนะคะ ไม่ได้ผ่าเป็นร้อยสองร้อยชิ้นนะ แคะเขี้ยวตาม ตามตาที่มันอยู่บน ที่อยู่บนหัวของบอนสีนะคะ เนี่ยนะคะ แบบเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยขึ้นหนึ่งชิ้นได้หนึ่งต้นนะคะ เนี่ยนับเป็นเขี้ยวเอานะคะ เนี่ยนะคะ เขี้ยว แต่ก็ถือว่าหัวใหญ่แล้วนะเนี่ย เนี่ยนะคะ หัวแต่เราไม่ได้ซอยเป็นชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเราใช้เขี้ยวนะคะ ก็ต้องไปนับเขี้ยวอีกทีนึง อ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยค่ะ เริ่มมีเขี้ยวละ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนดินเฉยๆก่อนนะ เพราะว่า ฝ้ายเห็นคือหลอดกำลังจะออกนะ ไม่อยากจะไปกระทบกระเทือนกับหัวเขามากนะคะ เนี่ยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนดินเนี่ย เห็นไหมคะ รากเขา นี่รากเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลตรงนี้ แต่ก็จัดว่ารากก็ดีนะคะ รากก็ขาวดี เนี่ยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวก็ปลูก ปลูกย้าย เดี๋ยวค่อยมาแคะพร้อมกันนะ เพราะว่า เปลี่ยนดินก่อนค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนแค่กระถางเดียวนะคะ อึ๊บ เปลี่ยนแค่กระถางเดียว เพราะว่าที่เหลือมีหลอด นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เพื่อนๆเขาอีกสองต้นนะคะ เนี่ยค่ะ หัวอย่างนี้ มีเขี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักพักนึงนะคะ แล้วค่อย ค่อยแคะเขี้ยวเขารอเพื่อนๆเขาอีกสองต้นเห็นไหมคะ เขามีหลอด เนี่ยนะคะ หลอดกำลังจะขึ้น ถ้าเราไปแคะตอนนี้มันจะชะงักนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม หลอด นี่นะคะ โอเค วิธีการเนี่ยนะคะ เป็นดินใบก้ามปูเนาะ ฝ้ายก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตเขาจะเติบโตเป็นยังไงนะ หลังจากที่ ออกหลอดกันหมดแล้ว เพราะว่า ต้น ต้นไม่ยอมโตใช่ไหมคะ ดู นี่ สูงหน่อย นี่นะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นเขาไม่ได้ เนี่ยนะคะ ไฟก็จะ นี่นะคะ แล้วก็เอาดินกลบลงไปนะคะ ดินกลบลงไปเบาๆนะคะ ไม่กด อึ๊บ นี่ค่ะ เปลี่ยนได้แค่ต้นเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าที่เหลือ ที่เหลือหลอดจะออก เนี่ยค่ะ อ้ายโดน แดงมากท่านผู้ชม นี่นะคะ สวยมาก พูดเลย เนี่ยนะคะ ไม่ต้องกด เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำลดนะคะ เดี๋ยวไฟจะเอาน้ำลด อีกสองต้นรอให้หลอดออกก่อนนะคะ
แรงไป
นี่แดงแป๊ดเลยนี่ ก็จะเอาน้ำลด แล้วก็ไปใส่ตู้อบไว้นะคะ ก็จะเขาก็จะได้ แบบว่าหมายถึงรัดตัวเร็วนะคะ ติดเร็ว นี่ค่ะ สามต้น อีกสองต้นยังไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชม มีหลอดกำลังจะออก โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวฝ้ายจะเอาไปเข้าตู้และทีนี้นะคะ ไป นะคะ ตามมาเลยค่ะ ระวังมีดนะคะ อ่ะ นี่นะคะ น่าจะได้อยู่ทางโน้น
ไม่มีที่ว่างเลย
ท่านผู้ชมป้ายังไม่ได้ทำตู้เลยอะ อึ๊บอ่ะไปอยู่กับเพื่อนๆเขานะคะ นี่ นี่นะคะนี่ค่ะ นี่ ไปอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ อันเก่าสามต้นแต่ว่าน้องใหม่ป้ายแดงมากนะคะ อันนู้นนะคะ ไปอยู่กับเพื่อนๆเลยนะ โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชม แดงแปรดเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสองต้นนะคะ จะให้เอาไว้ฝั่งนู้นเนาะ เอามาอยู่กับน้องเกาะเกร็ดอุ้ยท่านผู้ชม ฝ้ายลืมอัปเดตหลอดใหม่ของเกาะเกร็ดเลยอะ โอ้ดังมากค่ะแม่แม่ลองเอียงหน่อย ท่านผู้ชม โอ้หลอดอันนี้หลอดเก่าใบใหม่เอ้ยใบเก่าอันนี้ใบใหม่ ออกเหลืองนะคะโอ้โหสวยจัง เดี๋ยวเอาอีกสองต้นมาไว้นะคะอันนู้นเป็นเท้าลำไพอันนี้ลูกเขา ลูกเขานะคะอันนู้นเป็นเท้าลำไพนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ฝ้ายเคลียร์พื้นที่แล้วเอาชายชนอีกสองต้นมาไว้ตรงนี้นะ ว้าวเอามาไว้กับน้องเกาะเกร็ดนะคะ สวยมากท่านผู้ชมดูแดงมาก เนี่ยค่ะแดงมากแดงแปรดเลยอะ น้องใหม่นะคะมาอยู่กับพี่ๆนี่นะคะไปเดี๋ยวเราเอาอีกสองต้นไปนี่นี้ดีไหมคะ โอเคเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่ไปเอามา เดี๋ยวให้แม่ไปเอามา แล้วเดี๋ยวหนูว่าเข้าทางนู้นดีไหมจ๊ะ เดี๋ยวเข้าทางนู้นดีกว่าท่านผู้ชม อันนู้นเกาะเกร็ดหลอดใหม่ สวยจังเลยสีเหลืองค่ะ อันนู้นเท้าลำไพ นี่ลูกเขานะคะเกาะเกร็ด ว้าวใบใหม่ไฟลืมถ่ายเลยอะเกาะเกร็ดใบใหม่ท่านผู้ชมสวยมาก หืม อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ นี่วาสุกีไฟก็เปลี่ยนดินไปนะคะเนี่ย สวยมากวาสุกีค่ะ นี่คือเพชรเจ็ดสีนะคะ เดี๋ยวให้แม่ไฟเอามาไว้ เอามาไว้นะคะเป็นเพื่อนกัน อันนู้นเท้าลำไพต้นลูกนะคะน่ะ อันนั้นคือต้นแม่เขาเนาะแก่แล้วสีใบก็เริ่มเข้มขึ้นนะคะ นุ่นฝั่งนู้นจะเป็นพระนารายณ์ตัวแม่กุสุมานะคะ เดี๋ยวให้แม่ไฟมาเก็บ โอเค หาที่ให้กับ หาที่ให้กับน้องนะคะสองต้นพอไหมจ๊ะหรือว่าต้องเอียงมานี่อีกไหมหนูว่า
เนี่ยของ
อ่ะเอียงมา
ตอนนี้
อ๋อระวังใบโดนเกาะกิดแม่เดี๋ยว
แม่มันต้อง
นี่นี่เนี่ยเนี่ยนะ
จะทำตู้เนี่ย
อ่ะนี่อ่ะ อึ๊บ เดี๋ยวใบโดน น้องเกาะของเรานะคะ โอเคหนูว่าได้แหละอันนั้นเท้าลำไพลุ้นป้ายนะคะผ่ามาจากแม่ป้ายเหมือนกัน นี่ท่านผู้ชมเอามาไว้ให้เป็นทุ่งของชายชนนะคะ อ้าวหนูว่าเอาเกาะเกร็ดเหยียบถอยไปหน่อยไหมคะ เอ้ยไม่ใช่เอาชายชนโอเคถูกแหละ นี่ ใบเขาดูติดติด ใบติดกันมากท่านผู้ชม ตู้แน่นมากนะคะ เดี๋ยวทำตู้เพิ่ม นี่ค่ะ เอาเพิ่มมาอีกสองต้นนะคะ คือไซส์เล็กแต่ความแดงนี่คือแดงมากแดงแปรดเลยนะคะ อู้ต้นนั้นหลอดหลอดใหม่ก็แดงอีกแล้วนะคะ ต้นนั้น นี่นะคะ สรุปแม่ชายชนของเราก็เพิ่มอีกสามเป็นหกต้นนะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งมาเพิ่มนะคะ นู่นนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม แดงมากนะคะ หกต้นแล้ว แล้วก็อยู่นู่นอีกต้นหนึ่งเป็นเจ็ดต้นแล้วนะคะ แม่ชายชน นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดู ฝั่งนู้นบ้างว่ามีต้นอะไรนะคะ ไม่ได้อัปเดต มาหลายวันละ นี่นะคะศิลาหุ้มทอง อันนี้ดาวเคียงดินนะคะ นี่ อันนี้คือ เออตะวันชิงภพนะสาย dark นะคะ นางวิชุดานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือนพเก้านะคะ เลี้ยงแต่เล็กๆเนี่ย อุ้ยอันนี้กำลังใบไหม้เลยท่านผู้ชม ว้าทำไมใบไหม้จังเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ฝ้ายลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่ นี่